นะคะ
ส่วนที่พิษณุโลกนะครับวันนี้หมออ๋องครับผมไม่อยากเรียกหมอหรอกเพราะก็เป็นสัตวแพทย์ท่านผู้ชมครับ
แล้วก็อืม เขาเป็นสัตวแพทย์
นายปฏิพัฒน์
เขาถูกตัดสินทางการเมืองเหมือนกันนะ
ใช่ที่อะไรนะกินมงกินเบียร์อะไรที่สิงคโปร์สิงคโปร์อะไรเขานั่นแหละ
เออ
ปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งถูกตัดสิทธิทางการเมืองวันนี้เดินเท้าช่วยผู้สมัครที่พิษณุโลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับหมอปองเอ่อหมออ๋องได้บอกว่าวันนี้เดินสายหาเสียงให้กับผู้สมัครสองเขตคือเขตหนึ่งกับเขตสองหลายคนได้หมดความหวังทางการเมืองไปแล้ว อยากจะเดินหน้าเจอใครแล้วจะขึ้นมาจะได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงด้วยกันรอบนี้พวกเราอยากเอาชนะจริงๆอยากเป็นรัฐบาล พวกเราเป็นคนธรรมดาครับไม่มีเงินทองของแจกเราไม่มีอะไรแต่ต้องมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองแล้วก็นโยบายเราจะเห็นบ้านเมืองเราถอยหลังไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นใครที่เชื่อมั่นกับเราก็อยากจะให้ลุกขึ้นมารณรงค์ด้วยกันแปดกุมภานี้รักใครชอบใครเอาเลยนะครับแต่ต้องออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมแก้กติกาสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมครับ
คือหนึ่งรัฐธรรมนูญเราต้องใช้นะประชามติสามครั้งเนี่ยหมื่นห้าพันล้านบาทนะอ๋อง
คือเส้นใต้เลย ใช่
เราเอาหมื่นห้าพันล้านบาทเนี่ยไปฟื้นฟูหาดใหญ่ไหม
อ่า
ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากจนดีกว่าไหม
ไปช่วยคนพิโลกก็ได้ครับ
เออ
อืม
อ๋องต้องอย่าลืมนะว่าตัวอ๋องเองก็ไม่ได้สะอาดนะ
โอ้โห
อ๋องเองก็ไม่สะอาดนะอ๋องหลบมีหลบนะมีหลบใช่ไหม
ใช่
อ๋องไม่สะอาดนะ แล้วอ๋องก็ทำตัวอะไรที่ไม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 ่ธรรมดาอยู่เยอะนะ
อ่า ตอนที่เป็นรองประธานสภาจำได้หรือเปล่า
แล้วอยากเป็นรองประธานสภาต้องออกอ่ะ
ต้องออกไงโดยหลักการ
ต้องออกแล้วไปอยู่พรรคอื่นไง
ใช่ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วไม่ควรจะต้องทำอย่างนั้นถ้าหากว่าถ้าหากว่าระบอบประชาธิปไตยสะอาดโดยประชาชนจริงๆอ่ะนะ
อืม คุณต้องลาออกเลย
เธอต้องลาออกเลย
อ่าโดยสปิริต
เหมือนเท้งทุกวันนี้ต้องลาออกเลยก็ไม่ลานี่ก็เล่นการเมืองแบบเดิมๆนี่
อ่า
แล้วบอกว่าบ้านเมืองไม่เปลี่ยนแปลงก็อยู่มาตั้งหลายปีเป็นฝ่ายค้านนะทำไมไม่ทำงานล่ะ
อ่าใช่
ฉันไม่เคยเห็นเธอแตะทักษิณเลยฉันไม่เคยเธอเห็นเธอแตะยิ่งลักษณ์เลย
อืม
ถ้าแตะอย่างเดียวรัฐประหารรัฐประหารวันนั้นเนี่ยเขารัฐประหารนักการเมืองสารเลว
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
พูดกันพูดไม่ฟังไม่ฟังเลยเธอไม่กล้าแตะทักษิณยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊งเศรษฐาเลย เธอไม่กล้าแตะพรรคเพื่อไทยเลยด้วยซ้ำ
อืม
เธอกล้าแตะรัฐธรรมนูญเธอกล้าแตะสถาบันพระมหากษัตริย์ เธออยู่พวกเธออยู่เบื้องเบื้องหลังเด็กใช่ไหม ไม่นั้นเด็กมันจะเดินหน้าออกไปได้ยังไง ถ้าพวกเธอบอกว่าไม่ใช่อ่ะฉันก็เชื่อว่าพวกเธอบอกไม่ใช่
อืม
และเด็กพวกนี้เลยลุกขึ้นออกไปท้าทายมาตราหนึ่งหนึ่งสองติดคุกติดตารางกันทุกวันนี้ได้ยังไง
ใครใครใครอืมใคร
เออ อ๋องต้องยอมรับความจริงด้วยอ๋องต้องเปิดใจยอมรับความจริงก่อนก่อนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วเขตหนึ่งพิษณุโลกต้องดูด้วยนะว่าอ๋องเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาก็ไม่ได้ว่าเก่ง
อืม
ไปต่างประเทศก็เละเทะ ไม่ได้มีคุณสมบัติใดๆที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีและมีคุณภาพได้เลย
เลี้ยงหมูกระทะ
เขตหนึ่งพิษณุโลกจงพิจารณาให้จงหนัก
กับ
เราอยู่ในเขตของนครหลวงอ่ะ
ใช่
พระนักพระพระพระนเรศวรอ่ะ อยู่กับพระใหญ่วัดใหญ่อ่ะเธอจะปล่อยให้คนพวกนี้เขาหลอกลวงเธอต่อไปอีกนานแค่ไหนที่มอนอมอนเรศวรอ่ะ
อืม อืม
เธอจะปล่อยให้คนเหล่านี้มันหลอกเด็กพวกนั้นต่อไปอีกนานแค่ไหนต้องเลิกแล้วลืมตาสักทีหนึ่ง หันกลับมามองถามตัวเองก่อนว่าคนพรรคเนี้ยในรอบในรอบสี่ปีที่ผ่านมาห้าปีที่ผ่านมามันทำอะไรกับประเทศนี้บ้าง
อืม
นอกจากเป็นบ่อนทำลายเซาะก่อนบ่อนทำลายไม่นั้นมันจะโดนยุบพรรคหลายพรรคเหรอ
ใช่
ถ้ามันดีจริงมันจะโดนยุบพรรคได้ไง อย่าไปโทษคนอื่นเขาถ้าคนดีจริงมันไม่โดนยุบพรรคหรอก ถ้ามันทำดีจริงมันไม่โดนยุบพรรคหรอก ถ้ามันเป็นคนสะอาดจริงมันไม่โดนยุบพรรคหรอก
ครับ
ถ้ามันจะเดินหน้าทำให้ประเทศไทยเจริญจริงมันไม่โดนยุบพรรคหรอก
อืม
เลิกเรื่องมันได้แล้วพรรคส้มน่ะ
ใช่
แดงก็เหมือนกันทุกวันนี้นะบัญชาการจากคลองเปรมมาเลย
<laughs>
บัญชาการจากคลองเปรมเลยว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ท่านผู้ชมไม่
นี่ถ้าไม่มีเลือกตั้งเนี่ยมันบ้าตายไปแล้วนะ
โอ้หนักกว่านี้อีก
ไม่มีเลือกตั้งมันเลยมีงานอะไรทำ
เออพี่เลยครับ เนี่ยฝากท่านผู้ชมนะครับในเมื่อเขายืนยันว่าจะต้องแก้กติกาสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เห็นว่าเราไม่เห็นชอบกับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยท่านต้องอย่างคิดด้วยนะครับว่าจะเอายังไงเราเรียนอย่างนี้ด้วยความเคารพว่าพิษณุโลกปัจจุบันเนี่ย
เออ
อ๋องไม่ต้องเป็นผู้แทนมันก็เจริญด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ นะครับเพราะอย่าลืมว่าเส้นทางสายหลักของเอเชียอาคเนย์คือสายสิบสองเนี่ยมันพาดผ่านพิษณุโลกด้วยนะครับอ๋องได้ทำอะไรบ้างตรงนี้ เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าอ๋องเป็นสสฝ่ายค้านมาโดยตลอดไม่ได้เคยเข้าไปพัฒนาเมืองพิษณุโลกเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมที่อยู่พิษณุโลกเขตหนึ่งอาจารย์จักรพันชูเพชรเขตหนึ่งใช่ไหมพี่เขตหนึ่ง
จาก
นะครับแล้วก็บรรดา
จากก็เช่นกันขอพูดถึงจากหน่อยนะ
ทำไมอ่ะนี่อ่ะ
จากเธอต้องลุกขึ้นไปอย่างเข้มแข็งและสู้สุดใจมากกว่านี้หน่อย
เอาให้สุด
เขาช่วยกันเธอกันไม่รู้จะขนาดไหนแล้วเนี่ยจากเธอจะต้องลุยกว่านี้มากกว่านี้ น้อยไม่ได้แล้วนะจากอ่ะพูดต่อไป
อืม อาจจะเป็นสไตล์นักวิชาการเหมือนเดิมที่คนลำบากนะครับเพราะอาจารย์จักรเขาอยู่มนนะฮะ
นะ อันนี้ก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยสิมาพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับภูมิใจไทยพิษณุโลกมีใครบ้างครับ ภูมิใจไทยพิษณุโลกครับนี่เขตหนึ่งอาจารย์จักรนะครับเขตสองก็ประนอม หลิมประเสริฐนะครับพิษณุโลกเขตเลือกตั้งที่สองหมายเลขสองด้วย
อ่า
อาจารย์จักรก็หมายเลขสองนะครับหมายเลขหกอันนี้เป็นเขตเก้าใช่ไหมครับพิษณุอ๋อเลือกตั้งที่สามเขตสามขออภัย
พงมนูพงมนู
อ่า พรหมนูทองหนักพิษณุโลกเขตสาม
พงมนูเป็นสสมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็เขตสี่
นิยมช่างฝีมือพี่นิยมนะเออ
อ่า ครับ หมายเลขสามนะฮะหมายเลขสาม
อ่า
หมดยัง นี่
ยังไม่หมดเลยมึง <laughs> จุติไกรฤกษ์
คนนี้ใครเนี่ย
เบอร์ห้าเขตห้า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ่า
มีคนตั้งคำถามเยอะว่าระดับจุติต้องมาลงเขตเหรอ โอ้ผมก็ตั้งคำถามนี้แต่ว่าพอได้ได้รู้ว่ากลไกจริงๆเนี่ยคุณจุติเนี่ยต้องการจะอยู่กับประชาชนครับ
เขาชอบเขาชอบ เขาชอบ
ก็เลยไม่อยากจะลงปาร์ตี้ลิสต์ขอลงเป็นเขตแล้วกันจะได้ใกล้ชิดกับพี่น้อง ในพิษณุโลกเขตสามเขตเลือกตั้งที่ห้านะก็ขออภัยเนี่ยครับอ่ะเอาเป็นว่านี่เป็นพิษณุโลกเพราะฉะนั้นฝากคุณพิโลกด้วยนะครับพิษโลกแล้วก็จังหวัดรอบข้างจังหวัดพิจิตรจังหวัดอุตรดิตถ์อะไรก็แล้วแต่ ส่วนเพจของพี่ติ๊งต่าง
อืม
คุณกัญจนี ได้พูดถึงรูปนี้พูดไม่จริงคือเป็นรูปที่อ๋องหมออ๋องเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
บอกว่าตอนคสช.ก่อกบฏฉีกรัฐธรรมนูญเอาโลโก้แนวหน้าออกนิดนึง
อ่าเนี่ยอ่าอ่า อ่าอ่า
ฉีกรัฐธรรมนูญมันฉีกหมวดหนึ่งหมวดสองและร่างใหม่เองด้วยนะครับเผื่อไม่รู้กันโกหก
อ่า อ่าคุณกาญจนีว่าไงก่อน
คุณกัญจนีบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอัญชลีจะว่าต่อ
บุญยอดจะว่าต่ออืม
บุญยอดว่าต่อด้วยหนึ่งบ้านเมืองในเวลานั้นมีความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง สองมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยาวนานหลายเดือนทำให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรง สามการบริหารราชการทำได้ยากเพราะส่วนราชการสำคัญเนี่ยถูกปิดลงไป สี่ผู้ชุมนุมออกมาต่อต้านรัฐบาลจากปัญหาการทุจริตและการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ในเมื่อบ้านเมืองเกิดความไม่สงบไม่สามารถหาข้อสรุปได้ถึงแม้เวลานั้นคุณอภิสิทธิ์ได้ขอร้องให้ทุกฝ่ายถอยกันออกมาคนละก้าวเพื่อป้องกันการรัฐประหาร แต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อมีการรัฐประหารมันก็คือการต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับไปโดยปริยาย แต่คสช.เขายกเว้นหมวดสองคือหมวดพระมหากษัตริย์เอาไว้ นายคนที่พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในการรัฐประหารในเวลานั้นเนี่ยอยากจะรู้นะว่าตอนนั้นนายเนี่ยอายุเท่าไหร่กี่ขวบไปหาข้อมูลมาอ่านนะถ้าอยากจะเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องรู้จริงและถ้าอยากจะเป็นนักการเมืองคุณภาพต้องพูดความจริง การจะแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถทำได้แต่ประชาชนไม่ไว้ใจพรรคประชาชนรวมถึงนายธนาธรในการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์เพราะพฤติกรรมที่ผ่านมามันบ่งบอกชัดเจนและนายธนาธรรวมถึงคนในพรรคประชาชนเป็นใครมาจากไหนถึงได้คิดจะมาแตะต้องสถาบันเบื้องสูงของคนไทยเรา นี่แหละครับพี่ที่ต่างว่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะส่วนคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะคะก็เอาแบนเนอร์นี้จากเนชั่น แนบไปเหมือนกันแชร์ไปเหมือนกัน อ๋องที่อ๋องพูดอย่างเงี้ยนะคะคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยบอกว่า คุณปฏิพัฒน์ครับ หนึ่งคสช.ยึดอำนาจจากรัฐบาลเพื่อไทยได้สำเร็จ ไม่ได้เป็นกบฏ
อืม
สองคสช.ไม่ใช่ผู้แก้รัฐธรรมนูญ มีกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสองชุดคือชุดอาจารย์บวรศักดิ์และอาจารย์มีชัยหรือชุพันธ์นะคะสามหมวดหนึ่งและหมวดสองมีข้อความเหมือนเดิม มันไม่ได้ทำอย่างที่คุณกล่าวหาบิดเบือน มันนะครับไม่ได้ทำอย่างที่คุณกล่าวหาบิดเบือน มีแต่คุณที่ถูกขับออกจากพรรคการเมืองเพื่อรักษาเก้าอี้รองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านและเป็นกรรมการบริหารพรรคที่ถูกยุบพรรคถูกตัดสิทธิการเมืองสิบปีเพราะเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันก็แค่นั้น
อืม
อ๋อง จะว่าไง ไหนอ๋องตอบพี่มาสิอ๋องจะว่าไงคนพิษณุโลกตอบมาสิคุณจะเลือกคนแบบนี้อีกอย่างนั้นหรือ อืมคุณจะเลือกคนพรรคนี้อีกอย่างนั้นหรือต้องถามคำถามกับตัวเองแล้วนะเออ
เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องเข้าใจเดี๋ยวเอาภาพภาพเมื่อกี้ขึ้นก่อนไอ้คำว่ากบฏเนี่ยท่านผู้ชมครับคสช.เขาไม่ได้ก่อกบฏนะครับ
อื ม
ถ้ากบฏคือทำรัฐประหารแล้วไม่สำเร็จ เขาเรียกกบฏ
อันนี้สำเร็จ
อันนี้สำเร็จครับ ถ้าเกิดอ๋องสมมุติเป็นประธานคณะกรรมการชุดหนึ่งแล้วก่อกบฏขึ้นก่อรัฐประหารขึ้นมา แล้วเกิดอ๋องสามารถทำรัฐประหารได้สำเร็จปุ๊บอ๋องก็ไม่ได้เป็นกบฏเหมือนกัน ถูกไหมครับอ๋องก็เป็นองค์รัฐาธิปัตย์ไปอ๋องจะทำอะไรก็ได้กับกฎหมายนี้บ้านนี้เมืองนี้ได้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นตอนคสชเนี่ยถ้าเกิดเขาทำรัฐประหารไม่สำเร็จเขาก็ต้องกลายเป็นกบฏ เพราะฉะนั้นอ๋องต้องเข้าใจว่าการใช้คำว่าก่อกบฏฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการใช้คำที่ผิดถ้อยผิดคำผิดที่ผิดตำแหน่งตลอดเลย
อืม
อ๋องเป็นรองประธานอ๋องพูดอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
อ๋องพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับจะไปบอกว่าก่อกบฏอ๋องกำลังเข้าใจคลาดเคลื่อนและบอกให้พี่น้องประชาชนที่เขาไม่รู้เนี่ยไปกล่าวหาคสชว่าเขาเป็นกบฏไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ครับเข้าใจใหม่นะครับอ๋องครับโตแล้วไม่ใช่เด็กๆนะครับ เป็นหมออีกต่างหากหมอสัตว์
อืม แยกไม่ออกแยกไม่เป็นแล้วพูดแม่งพูดแต่วันวันที่ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ไหมเออ พูดแค่นั้นแหละ
เออวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไม่พูดยี่สิบก็ไม่พูดก่อนหน้านั้นอีกหกเดือนก็ไม่พูด
ไม่ได้พูดด้วยเหตุ
เออ
ไม่เอาเหตุมาพูด
อยู่นั่นวันวันทั้งวันอยู่เนี่ยจะเรื่องวนอยู่เรื่องเนี้ยปรีดีพนมยงค์สองสี่เจ็ดห้าพระมหากษัตริย์ก็เซ็นให้มีการรัฐประหาร
อืม อ่าใช่
เผด็จการท็อปบูธ
เหมือนเดิม
พูดอยู่เนี้ยจะเราต้องการประชาธิปไตยเราต้องการรัฐบาลประชาชนก็แล้วไอ้ที่ไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยเขาไม่ใช่ประชาชนหรือยังไง
เออ
ไอ้ที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์กล้าธรรมเลือกพรรคหมอวรงค์ไทยภักดีเลือกพรรคอาจารย์นุชอาจารย์นี่อาจารย์เจตอะไรอย่างเงี้ยรักชาติของชัยวุฒิอย่างเงี้ย
อันนั้นแบบ อืม
คนที่ไปเลือกเนี่ยเข้าคูหาเดียวกันเนี่ยกาด้วยปากกาเดียวกันที่มันผูกเชือกเอาไว้เนี่ยอยู่ในระบบเดียวกันกติกาเดียวกันเนี่ยไอ้คนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนหรือยังไง
อืม อ่า
มันมีแต่คนที่เลือกพวกแกเท่านั้นใช่ไหมจึงได้รับยศรับศักดิ์รับสิทธิ์เป็นประชาชน แล้วคนอื่นมันเป็นหมาหรือยังไงท
อืมี่
เข้าคูหาไปเลือกตั้งน่ะ คนอื่นเลือกพรรคอื่นเนี่ยมันไม่ใช่คนเหรอไม่ใช่ประชาชนเหรอมันไม่มีจิตใจที่จะรักษาความความเป็นธรรมชาติความเป็นคนธรรมดาความเท่าเทียมกันเหมือนตัวเองเหรอยกตัวเองเลยว่าเราเป็นคนธรรมชาติคนธรรมดาเราต้องไม่ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเราต้องเป็นประชาธิปไตยเราต้องเป็นคนที่ต้องมาสู่ยุคของการอภิวัตเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรลำพังตัวเองตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มายังไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยโกหกตั้งแต่วันแรกที่ขับรถออกมาจากสตึกแล้วมาแก้ไขปัญหาหุ้นสื่อของตัวเอง
อืม อืม
โกหกตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งเนี่ยสองคนเนี่ยถือถือกล่องไปเบลเลอร์เบล่าไปกกต
อ่าอ่า
แล้วก็บอกโอ้อวดเลยว่าสองกล่องนี้เสร็จเราแน่เป็นไงยุบพรรคอนาคตไกลมาตั้งก้าวไกลมาตั้งอนาคตใหม่อนาคตใหม่เสร็จแล้วมาก้าวไกล
อ่า ตั้งก้าวไกล
เซาะกลอนบ่อนทำลายเซาะกลอนบ่อนทำลายเขาให้มันมีหน้าอยู่ในเมืองไทยกับบุญตายหาแล้ว
โดนอีก อืม
และเป็นทำพรรคชื่อประชาชน
อืม
จะตั้งรัฐบาลประชาชนและรัฐบาลทุกวันนี้ประชาชนไม่ได้เลือกมาไง
อืม
แล้ววันนั้นที่เราเข้าสภาน่ะคุณชฎาเขาถามว่าพิธาจะถอยหนึ่งหนึ่งสองไหมไม่ถอยไม่ถอยเขาก็ไปรวมกันตั้งเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาล
อืม
แล้วที่เวลาธนาธรเนี่ยไปคุยกับทักษิณที่ฮ่องกงอ่ะอันนี้ประชาธิปไตยเหรอ อันนี้ถูกต้องเหรอ การที่คุณนั้นอาธนาธรเนี่ยไปคุย เอ็ม โอ เอ กับอนุทินน่ะ
อืม
อันนี้ถูกต้องเหรอเราถูกตัดสินการเมืองสิบปีนะธนาธร
อย่าลืม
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 คุณทำเรื่องเหล่านี้ถูกต้องเหรอ
ครับ
การเมืองถ้าเป็นพวกคุณพูดมันถูกหมดใช่ไหมแต่ถ้าคนอื่นพูดมันผิดหมดใช่ไหมไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
อย่าลืมว่าเสียงข้างมากเนี่ยเขาไม่ได้เลือกพรรคประชาชนนะครับ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิด
อย่าอวดอ้างอย่าพูดจาเอาดีใส่ตัวโยนช่วยให้คนอื่นเขาเลิกได้แล้ว
เออ
ประเภทโยนขี้คนอื่นเขาน่ะตัวเองอ่ะนั่งทับขี้เอาไว้เต็มเลย
อืม
เดี๋ยวจะมีอีกหลายคนนะชูวิทย์บอกอีกหลายคนแล้วติดยาด้วย
โอ้โห
ใช้ยาเสพติดด้วยจริงไม่จริงไปลุยชูวิทย์เองแล้วกันอืม
อ่าเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้
เข้าใจที่ฉันพูดไหม เพราะว่าเราไม่ใช่หมาเราไปการเราไปลงคะแนนเราก็ไม่ใช่หมา เราไม่ใช่สิงสาราสัตว์เราก็ประชาชน รัฐบาลที่คนอื่นตั้งเขาก็ทำเพื่อประชาชนทั้งสิ้นถ้าเราอยากเห็นรัฐบาลที่ดีเราเลือกคนไปแล้วเราต้องไปดูแล เราต้องดูการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคนพี่น้องประชาชนที่ดูรายการเราเนี่ยจำไว้เลยว่าการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกทุกคน
อืม
อย่าปล่อยการเมืองไว้ในมือนักการเมืองอย่างเดียวต้องดูนักการเมืองด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปกุ้มรุมเขาเลือกเขาไปแล้วก็ไม่ต้องไปขออะไรเขาไม่ต้องไปไถเขาเขาจะได้ไม่ต้องไปไถใครมา การเมืองซื้อเสียงเมื่อไหร่มันก็ต้องไปถอนทุนคืนเมื่อนั้น
ครับ
มันควรเลิกได้แล้ว
อืม
เราคือต้องเล่นการเมืองแบบซื่อสัตย์สุจริต เราเลือกคนที่แข็งแรงก่อนจะไปถึงการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตเลือกคนที่แข็งแรงที่สุด ให้ประชาชนใช้คนคนนั้นไปล้มส้มล้มแดงล้มแป้งแล้วสร้างการเมืองซื่อสัตย์สุจริตเริ่มต้นกันที่วันนี้กับการเลือกตั้งคราวนี้ด้วยมือของเราและด้วยยุทธศาสตร์ของเราตอนนี้ เข้าใจนะ
อืม